จ้ามินนาเดทาเบโย
Round one.
โอ้
Fight!
食べたい、
これちょっと開けていい？あ、こっち。
あげて。これ食べるの？
はい。
これ食べるの？
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปบ้านริโอจังกันแล้วเราก็เลยจะซื้อของไปเซ่นคุณพ่อริโอจังนะคะ นั่นก็คือจ้าจังขนมไทยนะคะ ขนมไทยที่ขายอยู่ในญี่ปุ่นด้วย เมื่อกี้เราเพิ่งไปซื้อจากเซเว่นมานะคะนี่ อันนี้นะคะป้าปังขนมยี่ห้อปันบันนะคะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไปกันเลย เอริกมาถึงบ้านริโอจังแล้วปิ้งปองแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะริโอจังอ่ะこんにちはお邪魔します
はい、どうぞ。
うん。はい。
โอ้เอริกはいはいつまらないものですが
あ、ありがとうございます。
はいอ่ะเอริกให้แล้วใช่ไหมคะ บอกว่ายังไงคะ บอกว่ายังไงบอกพ่อคุณพ่อเลี้ยวจังว่ายังไง
どういたしまして。どういたしまして。
違うでしょはいはいไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันให้
これ欲しい。
เดี๋ยวไปชวนป้าป่าเลี้ยวจังกินด้วยนะเอริกไปชวนสิ
タバカまあ、よちゃんこうとแล้วอ่ะ
ก็ชวนทุกคนกินด้วยกันไง
来ましたよ。
โอ้ทาเบโย
今食べたい。
じゃあみんなで食べよ
Round one.
う。おー。
Fight!
食べたい、あげて。
これちょっと開けていい？
あげてください。ありがとうございます。
はい。
おいしいりおちゃん。これ全部これ
あ、すごい。
いっぱいあるんですよ。เอริกเนี่ยเอามาให้นะยูตะเนี่ยทำไมตัวเองกินคนเดียวล่ะหืม
<laughs>
食べないの？
はい。
Round two. Fight!
これ食べるの？
โอ้ยเอริโอจังป้อนเอริกด้วย
パパの顔が。
あ。
ありがとう、エリ。
อร่อยใช่ไหมคะโออิชิเดสกะ
美味しいです。
โออิชิเดสกะก็มีหลายรสมากๆเลยนะคะ มีรส butter バター味こちらはガーリックニンニク味これは black sesame คุโรโกมะอันนี้คุโรโกมะนะคะ ก็มี3รสนะคะ見たことありますかこういうの
いや、見たことないですね。
あるよ、あるよ、あるよ。カウディ、セブンもあるよ。
อ๋อ คุณแม่บอกมีนะคะ
おー。
<laughs> คุณแม่บอกมี จริงๆก็มีขายที่เซเว่นคาวดี้ใช่ไหมดองกี้ก็มีนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ตอนนี้เป็น rare item มากๆเลยนะ日本語で書いてるんですねこれは
そうですね。なんかマーガリンとか使ってないって書いてあるんで、子供も多分安心して食べられるんじゃないかなっていう感じですね。
本当ですโอ้เราก็ไม่มีสารเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีผงชูรสด้วย MSG ไม่มี MSG ด้วยこれはパンバンっていうブランドです。みんな言える？言ってみて。
パンパン。
パンバン。
パンパン。
เอริกชอบรสไหนที่สุดครับ
うん。
ลองรสนี้ดูนี่รสงามีประโยชน์นะรสงา ถ้าไปเต็มมิเต
わかった。
ไหนลองกินสิ
うん。
เป็นไงคะ
ダボ
อย่าใบ้ <laughs> 何がやばいの何がやばいอร่อยไหม
うん。
อ่ะ
あ、Thank you.
うん。
おいしい、おいしい、おいしい、おいしい。
อ่ะให้เรียวจังด้วยอ่ะเร็ว
あ
かわいいอันนี้นะคะแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยนะสังเกตนะมีรูปคุณแม่อยู่คนโอกาซังเลยเสียวโอกาซัง
ママ。
มามา
ピオマムみたい。ピオマムみたい。ピオマムみたい。
リオのママみたいだって。似てますか？似てますか？
似てます。
อันนี้เนี่ยเป็นคุณแม่แล้วที่เหลือเนี่ยเป็นลูกๆ5คนเนี่ยสานต่อความฝันของคุณแม่นะคะก็เลยทำขนมนี้ออกมาขายกลิ่นหอมมากถึงตาคุณแม่กินบ้างแล้วนะคะทาเบเตมิโยนี่โออิชิโออิชิね
ママが膝を取って帰ママこなっちゃったび。
なくなっちゃった。みんな全部食べちゃった。いっぱいあるよ、ほら。どれが一番美味しいですか？
まだあるよ。
ビオこれとこれ。お腹いっぱい。
<laughs>
お腹いっぱいいっぱい食べたね。どれが一番好き？これ、バター味。
黒ごま好きです。
これがいいの？
もともと黒ごま味好きで甘くて美味しいです。
เอริกชอบรสไหนสุดคะ
うん、อันนี้
รสนี้เหรอคะ
สวัสดีแล้วค่ะ
ชอบอันนี้แล้วครับแสดงว่าตอนแรกชอบอันอื่นเหรอครับ อันนี้รส garlic กินมาเยอะเลยอ่ะ กินคนเดียวเกือบหมดห่อเลยดิ อะไรคะ ให้
แกะให้เลย
นี่ไงคะอันนี้มีอันนี้ค่ะ เอริก食べ過ぎちゃったんでしょกินเยอะเกินไปใช่ไหมคะกินเป็นถุงสองถุงคนเดียวเลยดูค่ะเดี๋ยวเราจะมาถามความเห็นคนญี่ปุ่นกันนะคะว่ากินขนมปังเนยสดอบกรอบของไทยเป็นยังไงต่างกับของญี่ปุ่นไหมお味はどうでしたか
甘くて美味しいのと、すごい軽いんで、朝食べるのとかすごいいいかもしれないですね。すごい食べやすいので、日本人の口にも合うと思います。ね。
วันนี้เราก็เลยเอามาเส้นคุณพ่อริโอจังนะคะมาเยอะแยะเลยนะคะดูกี่ถุงก็ไม่รู้นะคะはいいっぱい食べてください。
ありがとうございます。
<laughs> みんなお腹いっぱい
まだお腹いっぱいじゃない。
おー、じゃ食べる
いや、ま、違う違う。
ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะกินขนมปังเนยอบกรอบอร่อยๆอย่างนี้นะคะของปันบันนะคะสามารถหาซื้อได้ทั้งในประเทศไทยและในประเทศญี่ปุ่นนะคะถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะซื้อได้ที่ดองกิโฮเทนะคะคาวดี้เซเว่นอีเลฟเว่นส่วนถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยก็หาซื้อได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตกรูเม่ลาซาด้าช้อปปี้それでは
また
また
ね。またね。
เอริก大きくなったらパパになりたい。
やだ、やだ、やだ。
Uh-oh, Papa. Can you see me?
見て、これできた。これケーキ。
I cannot see you, okay?